เพื่อนๆฮะ ตอนนี้เอกเริ่มเบื่อนาฬิกาของ Patek Philippe แล้วก็ Audemars Piguet แบบนี้แล้วนะฮะ เอกก็เลยต้องไปถอย Richard Mille รุ่น Limited Edition แบบนี้ครับ แต่กลัวจะหาว่าเป็น clickbait ก็เลยต้องมาบอกว่าไม่ใช่ตัวนาฬิกาจริงๆ แต่เป็นเคส Apple Watch นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ BagBoy Channel มาพบกับเอก กับการรีวิวกระเป๋า accessory จากแบรนด์ต่างๆ ที่เรารักกันนะฮะ และในวันนี้กับรายการเหมียวแกะกล่องชาดา นี่เลยนะฮะ แปว <laughs> ไม่อยู่กับที่ วันนี้จะมาแกะกล่องเคสนาฬิกา Apple Watch ที่เพิ่งได้มาล่าสุดในกล่องนี้เลย นี่นะครับ ตรงมาจากสวีเดนเลยนะ จริงๆ นาฬิกา Apple Watch เนี้ยเอกเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ใน EP ตรงนี้นะครับ เป็นการแปลง Apple Watch เนี่ยให้กลายเป็นนาฬิกา Patek Philippe นะฮะ แล้วก็รีวิวสายนาฬิกาอื่นๆด้วย ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยเอกก็ได้รับคำถามเยอะมากเลยนะครับว่าซื้อยังไงส่งเท่าไหร่ค่าส่งยังไง ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นการสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะเอกซื้อเอง แล้วก็ให้เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของทางแบรนด์ได้โดยตรงนะฮะจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างตรง description box นะครับผมค่าส่งเนี่ยก็ฟรีทั่วโลกเลยนะครับ สามารถที่จะกดสั่งเข้ามาโดยไม่เสียค่าส่งเพิ่มเติมนะฮะก็ใช้เวลาส่งค่อนข้างเร็ว ถ้าเขามีสต็อกนะประมาณ 5 วันเนี่ยนะฮะก็จะได้ของแล้วนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือภาษีที่ต้องโดนก็ต้องบอกว่าต้องโดนนะครับภาษี เพราะว่าการนำเข้าเนี่ยจะผ่าน DHL แล้วก็เขาจะมีการ declare ทุก shipment อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีการเสียภาษี แต่ว่าภาษีแต่ละครั้งเนี่ยก็จากประสบการณ์ที่สั่งมา 3 ครั้งเนี่ยเสียไม่เท่ากันสักครั้งเลยนะฮะคือบางครั้งก็เสียเยอะเกินที่คิดไว้นะฮะบางครั้งก็เสียน้อยเกินกว่าที่คิดไว้ แต่โดยรวมเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 5,000 บาทนะฮะยังไงก็ลองดูนะครับว่าเพื่อนๆจะโดนเท่าไหร่นะ โอเค ไม่เสียเวลาเรามาแกะกล่องนี้เลยกันนะฮะ นี่เป็นกล่องจาก DHL เห็นไหมสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะ นี่นะฮะ พอแกะออกมาปุ๊บ ข้างในแพ็กเกจก็เหมือนกับทุกครั้งนะฮะเขาจะเป็นกล่องแล้วก็มีโลโก้ยี่ห้อของเขาว่า Golden Concept แบบนี้นะครับ ก็เรามาดูกันที่กล่องเคสนาฬิกากันดีกว่านะฮะ ด้านหน้าของกล่องเนี่ยก็จะปั๊มโลโก้แบบนี้นะฮะ นี่เป็นกล่องกระดาษนะ ข้างในเขาจะมีกล่องเป็นกล่องไม้นะครับอีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีการรองเป็นผ้าแบบนุ่มๆแบบนี้อีกชั้นหนึ่งถ้าเพื่อนๆคุ้นๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกับของ Patek Philippe เลยนะฮะเพียงแต่ว่าไซส์เนี่ยจะเล็กลงมากว่านะเคสจริงๆที่เป็นกล่องไม้แบบค่อนข้างหรูมากเลยนะครับเอกรู้สึกว่าเหมือนเขาเปลี่ยนไปจากคราวก่อนๆด้วยนะเพราะว่าเหมือนคราวก่อนๆเนี่ยตัวโลโก้ข้างหน้าจะเป็นสีแบบสีเงินนะฮะแต่ตอนนี้มันจะเป็นสีแบบสีดำมันก็ดูหรูไปอีกแบบหนึ่งนะฮะค่อนข้างเข้มมากเลยนะฮะรอบๆเลยเนาะ นี่นะก็ถือว่าคุณภาพดีมากน้ำหนักก็ถือว่าดีมากเลยนะฮะเราไปดูข้างในดีกว่าเนาะ ชาดา อู้ สวยมากสวยมากๆเลยนะฮะอ่ะอยากให้ดูพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ1 2 3ชาดา นี่นะครับ สวยมากๆเลย โอ้อะเราโฟกัสกันที่กล่องก่อนนิดนึงแล้วกันนะฮะกล่องของเขาเนี่ยสังเกตว่าเขาจะคล้ายๆกล่องด้านในนะจะคล้าย Rolex คือจะมีการแบบว่าบุ๋มลงไปด้านข้างแบบนี้นะฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนช่องที่สามารถใส่พวกแบบว่าอุปกรณ์ เนาะเดี๋ยวขอลองดูด้วยกัน อันนี้จะเป็นการ์ด จะเป็นยางรอง Apple Watch นะฮะยางตัวนี้เนี่ยเขาให้มาเพื่อเราจะต้องแบบ protect Apple Watch เราชั้นหนึ่งก่อนที่จะใส่เข้าไปในเคสนะครับก็ไม่ให้มันขูดขีดกับตัวเคสที่มันเป็นโลหะแล้วก็2เนี่ยมันจะทำให้มัน snug หรือว่ามันจะทำให้มันแน่นติดอยู่กับเคสนะไม่โคลงเคลงไม่แบบเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้เนี่ยเขามีให้2ชิ้นเลยนะครับสำหรับยางรองรอบ Apple Watch นะแล้วก็จะมีเซต นี่นะครับเป็นหมุดที่ให้มาเนาะสำหรับไขเพราะว่า เคส Apple Watch ของ Golden Concept เนี่ยไม่สามารถถอดได้แบบง่ายๆนะฮะต้องมีอุปกรณ์เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีนี่เลยไขควง แบบนี้นะฮะปากแบบแบน ไซส์จิ๋วๆแบบนี้เลยเพราะว่าต้องใช้ไขควงแล้วก็น็อตที่เขาให้มาเนี่ยนะในการประกอบ Apple Watch เข้าไปนี่นะฮะก็คือ Apple Watch Case นะฮะจาก Golden Concept นะครับ เป็นรุ่นที่ถ้าเพื่อนๆได้เห็นแล้วเนี่ยครั้งแรกก็คงจะนึกเหมือนเอกนะฮะแล้วก็หลายๆคนก็คิดว่าเขา inspire มาจาก RM หรือว่า Richard Mille นั่นเองนะซึ่งก็เป็นแบรนด์นาฬิกาที่ราคาค่าตัวเนี่ยสูงเป็นแตะหลัก10ล้านเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็มาในราคาที่ย่อมเยากว่าเยอะเลยนะครับสำหรับเคสอย่างเดียวไม่รวมนาฬิกา Apple Watch นะฮะอยู่ที่ 999 US ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ 30,000 กลางๆนะครับแต่ว่าถ้าได้โค้ดส่วนลดเนี่ยก็จะลดได้อีกประมาณ 10-20%เนอะก็ลองไปดูนะว่าจะได้ส่วนลดลูกค้าใหม่อะไรหรือเปล่านะครับผมด้านหน้าของเคสนาฬิกาเนี่ยคราวนี้เขาจะมีเหมือนตัว mock up ที่เป็นตัวเลียนแบบ Apple Watch เนี่ยอยู่ด้านในนะครับให้เราเห็นนะสมัยก่อนมันจะเป็นแบบเป็นเคสโล่งๆไปเลยแบบเนี้ยอันเนี้ยคือเขาจะมาเป็นโล่งๆสมัยก่อนเนอะอันนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เอกเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้เขามี mock up มาให้นะโลหะโดยรวมเนี่ยสวยงามมากเลยนะฮะเป็นสี rose gold เนอะแล้วก็จะมีหมุดรอบๆในทรงหรือว่าใน detail ของหมุดรอบๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ RM เลยนะครับผมแล้วก็ด้านข้างที่เป็นส่วนของปุ่มกดแล้วก็ Digital Crown ของ Apple Watch เนี่ยก็คล้ายๆกับ RM อยู่นะครับมีความรู้สึกว่าหน้าตามันให้ feel นั้นเลยนะรวมถึงน้ำหนักเนี่ยต้องบอกว่าแม้เป็นแค่เคสนะแต่น้ำหนักเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะเวลาประกอบไปคิดว่าน่าจะได้น้ำหนักที่ค่อนข้างเหมาะสมมากเลยนะฮะคราวนี้มาดูที่สายบ้างสายก็จะเป็นสายยางนะฮะก็เหมือนของ Richard Mille เหมือนกันนะครับผมสายยางก็จะมี detail แบบเจาะรู2ฝั่งแบบนี้นะครับผม แล้วก็ฝั่งด้านล่างของนาฬิกาตรงเคสเนี่ยก็จะมีโลโก้ของแบรนด์เขานี่นะฮะอยู่ตรงนี้ด้านนี้นะครับผมแล้วก็ที่บริเวณปลายสายนะครับก็จะเป็นตัวล็อกของเขานะฮะแน่นอนก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ของ Golden Concept เนี่ยเลเซอร์อยู่บริเวณนี้นะครับทีนี้เราจะลองเปิดนะก็กดด้านข้าง2อันบนล่างนี้นะฮะ นี่ก็สามารถเปิด นาฬิกาออกมาได้นะครับผมด้านในก็เห็นเป็นยางเนอะเขาก็จะคั่นเป็นแบบ step ไว้สำหรับการตัดสายอีกทีหนึ่งนะฮะเอกคิดว่าน่าจะให้สายที่ยาวพอสมควรเลยนะ โอ้ยาวมากเผื่อดูเอกใส่ได้ไปครึ่งแขนเลยเนี่ยฮะก็คือให้ความยาวเผื่อมาพอสมควรเลยเนี่ยนะครับผมสามารถที่ให้เราเนี่ยเอาไปตัดเพื่อทำไซส์ได้นะเพราะฉะนั้นใครที่ข้อมือใหญ่ๆเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็น่าจะใส่ นาฬิกาได้อยู่แล้วนะเขาจะเผื่อความยาวมาให้พอสมควรเนอะไม่เสียเวลาเอกจะมาประกอบเจ้าเรือนนี้เลยดีกว่านะครับเอา Apple Watch เนี่ยใส่เข้าไปเลยขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเอาถาดมาก่อน เอาออกจากเรือนนี้นะฮะซึ่งเรือนนี้เอกก็รีวิวไปแล้วเนาะใครยังไม่ได้ดูนะฮะไปกดลิงก์ข้างต้นคลิปเลยนะครับผมเอกใส่ไปแล้วนี่เป็น Golden Concept Apple Watch Case เหมือนกันนะแต่ว่าเรือนนี้เขาจะ inspire มาจาก Audemars Piguet นั่นเองนะฮะก็สังเกตได้ว่าแบบสายเหลี่ยมๆแบบนี้เนาะตัวด้านหน้าของ นาฬิกาเนี่ยก็จะให้ feel ของ Audemars Piguet รวมถึงตัวล็อกด้านหลังเป็น feel คล้ายๆกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ใช้บ่อยมากๆเลยนะเพราะว่ามันดูสุภาพดูคลาสสิกนะสีเงินๆอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำหนักก็กำลังดีนะฮะเดี๋ยวเอกจะเปลี่ยนเอานาฬิกาจากข้างในนี้นะมาใส่ในเวอร์ชันล่าสุดที่เป็น Richard Mille นะครับผม Apple ด้านหลังก็จะมีสกรู4จุดนะฮะ สามารถทำได้เองอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยทางแบรนด์เขาก็เตรียมมาให้อยู่ในกล่องแล้วนะ โอเค ออกแล้วนะครับ ฝาหลังเนี่ยก็จะแกะออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะเจอกับตัว ด้านในของ เคสของเขาเนี่ยเขาก็จะเป็น mock up ชิ้นนี้นะฮะ เราก็ต้องถอดออกมาเขาก็หา mock up ได้ใกล้เคียงของจริงมากเลยนะครับ ตอนนี้เอกแกะออกมาจาก อันเก่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่าแกะออกมาเนี่ยมันจะยังมีตัวยางของเก่าที่เอกเหลือไว้เนอะเอกก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ ก็ใช้ยางนี้ไปเลยเนาะ ตอนนี้เราจะมาประกอบในเคสใหม่นะครับผม เอาฝาประกอบกลับเข้าไปครับผม โอเค เราก็ประกอบมาเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ ก็สามารถใช้งานได้แล้วเนอะรวมไปถึง Digital Crown เนี่ยก็สามารถหมุนใช้งานได้นะฮะ ก็ลองหมุนดูได้เนอะแล้วก็ปุ่มด้านข้างนี้ก็สามารถกดใช้งานได้นะฮะ ก็ใช้งานได้ปกติเนอะสำหรับ เรื่องของปุ่มต่างๆของนาฬิกาก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับผม แล้วก็ทาง Golden Concept เนี่ยเขามีหมายเหตุไว้ว่าเคสเขาเนี่ยไม่ได้รบกวนระบบกันน้ำของนาฬิกาเดิมนะ ถ้านาฬิกาเนี่ยเป็นซีรีส์ที่กันน้ำอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถกันน้ำได้เท่าเดิมนะฮะไม่ได้กวนแบบทำให้มันกันน้ำได้น้อยลงหรือมากขึ้นนะเอกว่าน้ำหนักดีเลยแหละน้ำหนักรู้สึกโอเคเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสายเลย ก็เดี๋ยวค่อยตัดสายเนาะตอนนี้ก็จะค่อนข้างหลวมเนาะแต่ว่าให้ดูก่อนว่าเนี่ยเวลาอยู่บนข้อมือแล้วเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ และนี่ก็คือการแกะกล่องรีวิวเคสนาฬิกา Apple Watch จาก Golden Concept นะฮะ โดยที่มาในซีรีส์ที่หน้าตาเหมือนกับ Richard Mille เลยนะฮะ โมเดลนี้เขาเรียกว่าโมเดล RST-44 นะ ซึ่ง 44 ก็คือขนาดของหน้าจอ Apple Watch นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะฮะ เอกว่ากับราคานี้นะฮะต้องบอกว่ามันค่อนข้างสูงมากเลยเนอะราคาเนี่ยเอาจริงๆอะแพงกว่าตัว Apple Watch เสียอีกนะครับ ก็เรียกว่าจ่ายเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าเลย แต่ถ้าเทียบกับวัสดุที่ได้เนี่ยต้องยอมรับเลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนของยางก็ดีส่วนของพลาสติกที่อยู่ด้านข้างเนี่ยค่อนข้างคุณภาพดีมากเลย แล้วก็บริเวณโลหะทั้งหมดเนี่ยเนี้ยบสมราคาอยู่นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยที่มันคุ้มค่าที่สุดก็คือการที่ หน้าตาของเขาเนี่ยให้ feel เหมือน Luxury Watch นะฮะที่เคสจากแบรนด์อื่นเนี่ยยังให้ไม่ได้นะเอกมองว่าในตลาดตอนนี้เขาน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็ถ้าใครที่อยากได้เคสนาฬิกาสวยๆหรูๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องนึกถึง Golden Concept เลยนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าหาซื้อยากเหลือเกินนะฮะแต่ว่าไม่อยากได้หรูๆแบบนี้อยากได้แบบแนว fierce fierce ดุดันเนี่ย ก็มาที่สายนาฬิกาเงินแท้แบบนี้เลยนะฮะจากเอกเอกนั่นเองนี่ก็เป็นสายนาฬิกาที่ทำมาจากเงินแท้เลยนะฮะตัวข้อของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเงินเงิน 925 เลยนะครับโดยที่ลายนี้จะเป็นลายคลาสสิกเป็นลายแรกเลยนะฮะที่เอกทำหลายปีก่อนมากแล้วนะน่าจะ 5-6 ปีละคือ Apple Watch ในรุ่น Chain de List นะครับผมซึ่งเป็นลายโซ่ใหญ่เด่นสะดุดตามากๆเลยนะครับแล้วก็เรียกว่าใส่ไปที่ไหนเนี่ยมีคนทักแน่นอนเลยนะไม่มีใครเหมือนจริงๆนะฮะนี่เป็นสายนาฬิกาเงินแบบนี้นะครับผมถ้าสนใจก็ไปลองสอบถามได้ที่ Line Official Account ของเอกเอกนะครับ @เอกเอกมีแอดอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมและวันนี้นะฮะเหมียวแกะกล่องก็ขอแกะกล่องเคสนาฬิกา Apple Watch จาก Golden Concept เรือนนี้นะฮะแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วไปเจอกันใน EP หน้าของรายการเหมียวแกะกล่องว่าเอกจะมาแกะกล่องชิ้นไหนนะครับแล้วจะพาน้องคนไหนมาช่วยกันแกะกล่องอีกนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอกด้วยนะครับรวมถึงใครดูมาถึงตอนนี้แล้วแต่ยังไม่ทันกด subscribe ให้เอกนะฮะกดเลยตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมเจ้ากระดิ่งข้างๆกันเพื่อให้ YouTube เตือนสำหรับคลิปต่อๆไปเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเลยนะฮะรวมถึงช่องทางการติดตามของเอกในทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Instagram นะฮะหรือว่า Facebook Fanpage ชื่อว่า BagBoy รวมไปถึงทาง Clubhouse นะครับก็สามารถไปติดตามกันได้วันนี้ต้องขอตัวไปแล้ว สวัสดีครับ ครับมั่ง <laughs> อย่าลืมไปติดตามความแสบของไมโลด้วยนะคะไมโล อ่ะอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีอ่ะอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีอ่ะอย่าเพิ่งหนี <laughs> จะหนีไปไหนลูก <laughs>